โอ้โหซานฮอกเฉยวะ
บ้านบ้าน แน่นอน
ฮะ อะไรนะ
ลงบ้านเราไง
มาไหนวะ โอ้โหควอลี่เนี่ยนะ ไม่ไหว น้อง
ลงตั้งบ่อย
การ์ดจอพี่ไม่ไหวน้อง
ห้าแปดศูนย์เนี่ยนะ
เออ พูดจริงพูดจริงมันไม่ไหววะ เอาไหวไหวเนี่ยมาเถอะไม่ได้กลัวหรอก
ต้องห้าเก้าศูนย์แล้วมั้ง
ห้าแปดศูนย์สี่จิกนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าเล่น Assassin Assassin Very High ได้สี่สิบเฟรม
มันไม่มีอัลต้า
ไม่รู้อ่ะกูปรับได้ Very High แต่มันแหลกไหม มันไม่แหลกหรอกมันเล่นได้แต่มันกูเปิด frame rate ดูแล้ว frame rate มันน้อย
จะไปดูทำไม
บั่นทอนจิตใจเฮีย
ผมไม่ใช่เปิด frame rate อะ
ครับ
ฮัลโหล
เอาอย่างนั้น
เสียงโคตรดังเลย
โอ้
ยัง
เล่นอยู่เล่นอยู่
เห็นอยู่คือกัน
มึงเล่นอาเคียนวะ
บ่ อันแมปแมปใหม่
เออทาซุ้มไอก่อนไม่เล่นอยู่ เฮ้ย ไม่โคตรดังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแสนหอกเถอะเว้ย
โอ้สุ่มแมปแมปแบบนี้ อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
กูยัง กูยังบ่แปดสิบอยู่
อย่าง
ยังไว้ กูเจ็ดสิบ
มีบอกพี่
สองสองตัวเว้นสองตัวบ้านนี้ มาร์คสองเอ้ยแก้มเอ้ยแก้มป่องแก้มป่องมาร์คสอง
บ้านไหนวะ
สองตัว
โคตรรัก
โอ้โคตรแหลกเลย เอาว่าเพื่อภาพเพื่อภาพสวยเพื่อภาพสวย กูมีถุงยังชีพว่ะ
ถุงยังชีพเลยวะ
ไอ้อัน ใช้แล้วมันเครื่องบินมารับนะเมีย
เฮ้ยเจ๋ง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 
เดี๋ยวกูหากระเป๋าก่อน
เดี๋ยวหาของเต็มเต็ม
ตายเถอะกระเป๋าไม่มี เจอแล้ว
ตายเลยครับ
เป็นน้องมาเล่นด้วยอ่ะเป็น
ฮะ
ไอเนี่ยไออยู่ในดิสเนี่ย เขามาเล่นด้วย
ใช่
มือมือยิงของบ้านเชียงเลยแอคแทคเกอร์ พูดแค่นี้ดีกว่า
ขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ยรู้เรื่อง
เล่นก็กากไอ้เหี้ย
ครับ
พอๆกันกับกูอ่ะ
โหเลยดิพอกับพี่อ่ะ
เฮ้ยไม่ได้น้องนายก็พูดไป
เอ้ยเอ้ย
โอ้แหลกจริง บิดเก้าพันเองนะเว้ยเบนโคตรแหลกเลยว่ะ
หมื่นบอกให้เอาสักหมื่น
ฮะ
ไม่ไหวไม่ไหว หมื่นนี้แม่งแบบ ค้างเลย อันนี้พูดจริง คูณสี่เฮ้ย คูณสี่สองอันเอาเปล่า พร้อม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 
ไม่ต้องนะ
ครบแล้ว แล้วมึงเห็น เอ็ม ทู แล้วไปนะบักอัว
ว่า
ฮู บอกว่ายกมาหากูมาเรียนอยู่พี่
โอ้ ยกไปสัก
<laughs>
ยกไปยกมา
เอาคูณสี่เปล่าเว้น
เอาเอา
โอเค พร้อมปะเนี่ย
หมวก
กูมีอันนี้เนี่ย
ตัง
ถุงยังชีพเนี่ย
เออเดี๋ยวไปใช้
รัฐบาลแจกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แก้มป่องสองตัวแก้มป่องสองตัว มันมันมันคงอีกนานแหละกว่ามันจะมาใจเย็น
คิดว่าไม่ใช่ไรน้อง
นานอยู่ว่ากว่ามันจะมา holo red dot อันไหนดีวะ จริงๆก็ red dot ก็ดีอยู่เนาะ
โอ้โห นักสอง
เรียนกากแต่อู
ยังว่าตาย แบกทีมอยู่นี่แบกแรงคืนนะทีมงานลากแรง
มันเหลือ มันเหลือ
อ่ะ
พี่มีแบเรียลเปล่า
ฮะ เว้ย
แบเรียลนะ
ต้นเกมต้นเกมไม่ยังไม่กล้าใช้
มีสกินด้วย
โอ้ skin นี่ก็แพงเติบอยู่ skin นะ คนเหี้ยแล้วเข้าเข้าเกมมาเปิดครั้งเดียวได้
แจ่มวะ
skin อันนั้นเนาะ เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ
เอา ก็เห็นแล้วอะ
โคตรสุด
เฮ้ยมีรถมาชนมีรถมาชนมีรถมาชน
ตัวนาย
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
ไม่ได้ยิน เสียงเครื่องบินเปล่า
ไปแล้วมันไปแล้ว
คูณสี่กูทิ้งแล้วอ๋อเหรอ
ไปตรงนู้น ตรงไหนอะ
นั่นดิ เอ้ยกูทิ้งไว้ไหนนอกกัน
เอา
เผื่อกูหาก่อน แป๊บ กูทิ้งไว้ไหนวะ หาให้ ลืมเลย จริงจังเลย เชี่ยละไอ้สัตว์ อ๋อนี่ไง เก็บไว้ละเก็บไว้ละ
กำลังไปเอากำลังไปเอา
มามามาเอาเลย กระเป๋ากูเต็ม ตอนนี้ขอใช้ เอ็มโฟร์
นี่มีกระเป๋าสามไม้มันกระเป๋าสามไม้มาเอามาเอา
อ่ะ อย่ามึงไม่ต้อง mark ไม่ต้อง mark เดี๋ยวมันเดี๋ยวเพื่อนเห็น กำลังไปกำลังไป
โดนชนมาดูดิ อ๋อมันยิงรถมันยิงรถ
ไม่ได้ยินเสียงรถเลยเฮีย ไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะเว้ยที่มึงบอกว่าอันรถมาชนอ่ะกูไม่ได้ยินเสียงรถเลย
เมื่อกี้มันขับผ่านเห็นลายที่ผมมาเนี่ยกระเป๋าสามอ่ะเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นเร็ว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  อุ้ยเกือบไปพี่
เชี่ยไปทางไหนเนี่ยฮัลโหล
เอาไหมเนี่ยฮัลโหล
เอาอยู่กำลังไป เพื่อนมันมีแล้วมั้ง
ไม่มี ตรง mark เลยตรง mark เลย อยากได้โฮโลอะ
โอ้โหกูทิ้งไปสามอันอะโฮโลเมื่อกี้เนี่ย ไหนวะไอ้เบนซ์
คูณสี่เกมมาเปล่า
คูณสี่เก็บมาแล้ว
ตรง mark เลยตรง mark เลย
เออเห็นอะไรละ
ใต้สะพาน
เออเออเห็นละ เมาเมาคูณสี่
มีคุณสอง ขึ้นมาดิ
ขึ้นไปไงอะ
รออยู่รออยู่รออยู่
ได้สองคลิปแล้วอันนี้คลิปที่สอง ขยันตัดหน่อยนะน้อง <laughs>
คลิปแตกด้วย
เออ โคตรเหี้ยเลยแม่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สิบกว่านาทีอ่ะที่จริงไม่ตัดก็ได้นะเว้ย
ได้เท่าที่เห็น
แค่ใส่ intro ก็ได้ มันมัน มันคลิปไม่นานไงมันมันก็ยิงตลอดอยู่
พี่เอาเล่นดีกว่าพี่
เฮ้ยกูก็มี เอา
เอออย่าเพิ่งใช้ของพี่อย่าเพิ่งใช้
เอาไปดิเอาไปดิ
พี่เดี๋ยวเล่นรอบสองแน่น
เนี่ย
ๆจะได้ปืนนะ
คืออะไร เอาไอโฟร์ ไอไม่ได้แดก อยู่กูอยู่กูหมด ปล่อยปล่อยมันไปคนเดียวเบน
เอาจริงดิพี่ไม่ไปจริงเหรอ สนุกนะเว้ย
มึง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 ลองยิงเพื่อนน็อกแล้วเราก็บินไปเป็นไงวะ
อ๋อแล้วใครชุบมันนะแล้วเราก็บินกลับอย่างเงี้ยเหรอ
เอามันชุบมันก็บินไปมันน็อกมันก็บินไปได้ด้วยไม่ใช่หรอ หรือว่ายังไงวะ
ใช่เหรอ ไม่ไป
อุ้ย
ดูคนดูคนดูคน
ไม่เห็นนะกูไม่ได้ปรับ
ขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูงขึ้นสูงสูง <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์ขึ้นสูงสูง
ไม่ได้ปรับภาพนะ ได้ได้ได้ เออพอดีทำภารกิจ บินอันนั้นบินหกร้อยเมตรเฮีย น่าจะเป็นพันแหละกูดูทรงแล้ว
เดี๋ยวเตรียมโดดเดี๋ยวเตรียมโดดเดี๋ยวเราบินมาหาเพื่อนนี่
เบอร์ไหน เบอร์สี่เหรอ
เออ โดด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  กด F เลยกด F เลยกด F เลย อ้อไม่กด F ไม่ได้วะ
ได้ดิ นี่ไง <laughs>
เฮ้ยบินไม่น่าถึงเพื่อนพี่โดนตรงนี้โดนตรงนี้
ถ้ากูลอยอยู่ตรงเนี้ยกูลอยดูคนอยู่ แค่มึงกด S เว้ยเบนซ์แค่มึงกด S เว้ย แค่มึงกด S เว้ยมันก็อยู่ในลานละ
ไอ้ยาอยา ลงบูธเลยเปล่า
บูท บูทแค่แม่งมีคนบอกว่าไปส่องดิ
เฮ้ยมีมีมีเฮ้ยเข้าตึกกลาง
ตึกใหญ่เหรอ
เออเฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าพี่ไม่เข้าไปดีกว่าหารถไปดีกว่า
โอ้โหมันยิงใคร
ไปสะพานไปสะพาน
มันยิงใครวะนะมึงเห็นไหมน่ะ
นะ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 ไม่ตีเลย
เออกูเห็นแล้วไอ้เบนเอาไงเข้าไม่เข้า
ออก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 
อ๋อสะพานไหนเนี่ย เฮ้ย ปืนเหมือนปืนบอทเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่อยาก
เพื่อนยิงใครวะน่ะ กูเข้าบูธแล้ววะเบนซ์
เฮ้ย กลางฝั่งนี้เลย
ไอตัวนี้ไม่น่าบอทนะไอตัว เอ เค เอ็น น่ะ เฮ้ย มึงโดนเหรอ มึงโดนหรือว่ามึงอะไรวะนะ
เนี่ยมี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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน บอทหรือเปล่า
บอดไม่บอดยิงเลยนะ
เจอละ มากู
ไหนวะ
หลังก้อนหินปะ หน้ากู
เฮ้ย ผมอยู่ไกลมากเลยว่ะพี่
อุ้ย เฮ้ย มีอีก
บอท เฮ้ยผมจะมาพี่หนูพี่มาหน่อย
อะไร
พี่มาช่วยผมหน่อยได้ปะ
ได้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  ว่าอยู่ทำไมปืนดีดจังวะไอ้เหี้ย
มาละมาละ
ไม่มีกรงไม่มีกิฟเลยเฮ้ยสโมกเพื่อนเหรอหรือสโมกเรา โอ้โห ยิงทะลุมานี่เลย
คนหนึ่งด่วน
มาแล้วมาแล้ว
สองตัว
ขอขอ ขอจุดหน่อยดิ
หน้าผมเลยพี่หน้า
เจอแล้ว เชี่ยไม่ดาวไอสัตว์เอ้ยยิงไม่โดนไม่ใช่เลยหรอ มันงัดกันอยู่อ่ะเบนซ์
<laughs>
ถอยได้ป่ะผมวิ่งถอยได้วิ่งถอยได้ หมวกแตก
แต่ว่าโอ้โห
ไม่มี first aid ผมมี first aid ว่ะเฮ้ยอะ
อยู่กับพี่ไม่ต้องถาม First Aid กูไม่เป็นสิบ
เฮ้ยผมมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้อันนี้เดี๋ยวเราใช้อันนี้หนี
ได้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 
สอง
รีบเลยรีบเลยรีบเลย อย่ามาข้างล่างก็พอเฮียขอแค่นั้น
เฮ้ย ผมกำลังใช้พี่เรานึง ใช่วะ
เชี่ยมาแล้วชี้แล้วชี้แล้วชี้แล้ว
เอ้า
ชี้แล้วชี้แล้ว
ฝั่งไหนวะ
ข้างล่างข้างล่าง
พยาบาลสามสามตัว
โอ้โห โคตรเลยว่ะ
เขาเบิ่งอยู่
ยิงดิเพื่อนเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งยิงดิ โอ้โหเบอร์หนึ่งยังน็อก
โอ้ยน้องอีก มันขึ้นในนั้นหนีเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ เลยเละเลยอะไรครับเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อกี้ถ้าเป็นแบเรียลเนี่ยกูว่ากูน่าจะสู้มันได้ เรียบร้อย โอ้ยไม่เหลือหัวโผล่ขนาดนั้น นั่นแหละสวย